สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 8 พฤษภาคม 2568 นะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ เห็ดตับเต่าที่สวนลุงนวยนะครับ ช่วงนี้ก็มีฝนฟ้าโปรยปลายเป็นระยะ บวกกับ กลางวันนี้ก็อากาศร้อนอบอ้าว เพราะฉะนั้นเชื้อเห็ดตับเต่าก็ จะเจริญเติบโตและขยายได้ดีนะครับ วันนี้ลุงนวยก็ได้เวลามาเก็บเห็ดนะครับ ตับเต่านะครับ บางดอกก็บานไปบ้างแล้ว บางดอกก็กำลังกินเลยครับ วันนี้ก็ มาเก็บ ให้ลูกค้าที่สั่งจองไว้นะครับ การดูแลไม่ทำลายดินนะครับ ปลูกป่านะครับ ให้ต้นไม้นะครับ ให้ความชุ่มชื้น ช่วงที่ไม่มีฝนก็พยายามให้ความชื้น กับพื้นดินนะครับ ก็จะได้ เห็ด ตับเต่า มากินนะครับ เหลือกินก็แบ่งปันขายบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็ การที่เราไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับ ไม่ทำลายดิน ไม่ทำลายน้ำ ไม่ทำลายอากาศนะครับ ดูแลต้นไม้ซึ่งเป็น พี่เลี้ยงนะครับ ให้เชื้อเห็ด ได้เดินเขาเรียกว่าเป็นรากอาศัยนะครับ ของผมนี่ก็จะมีต้น หางนกยูงฝรั่งนะครับ ต้นขนุนนะครับ มีข่านะครับ มีกระถินนรงค์นะครับ ก็ปลูกอยู่นะครับ พอเชื้อเดิน ก็ จะ ติดต่อถึงกันทางรากนะครับ ก็ให้ความชื้น เรื่อยๆนะครับ ก็จะได้ เห็ดตับเต่าเกิดมาเป็นรุ่นนะครับ ขึ้นอยู่สภาพ ความชื้นในอากาศอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับ เห็ดตับเต่าก็จะแทง ขึ้นมานะครับ ถ้าช่วงอุณหภูมิพอเหมาะก็ ประมาณสัก อาทิตย์ หรือประมาณ 2 อาทิตย์ไม่เกินนี้นะครับ เห็ดตับเต่าก็จะแทงขึ้นมาเป็นรุ่นๆนะครับ ส่วนดอกที่บานแล้วก็นำไป ขยายเชื้อต่อนะครับ ปีนี้ก็ ฝนลงแล้วนะครับ เดี๋ยวลุงนวยก็จะ ทำการ ขยายเชื้อนะครับ ไปจุดอื่นๆต่อนะครับ เพราะว่าที่สวนก็จะ ไม่ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ก็ ใช้ ทางด้านอินทรีย์เป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เชื้อก็จะรอดปลอดภัยนะครับ ก็ดูแลเรื่องดินนะครับ ไม่ทำลายดินนะครับ เน้นธรรมชาตินะครับ เพราะนี้เป็นเห็ดธรรมชาติ เมื่อเชื้อ เห็ดตับเต่าเดิน กับรากต้นไม้ไหนแล้วนะครับ ก็เก็บกิน ไปจนกว่าต้นไม้นั้นจะตายนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเป็นเห็ด ที่อยู่ได้นานมากนะครับ แต่ว่าต้องดูแลในช่วงแรกก่อนนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ เห็ดตับเต่าที่สวนลุงนวยนะครับ ก็มาอัปเดตให้ดู ในเดือนพฤษภาคม 2568 นะครับ